สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรัก ระหว่างวันที่ 3 ถึง 16 กันยายนนะครับของชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีเมษทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรัก จะมีเรียกว่าการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ และก็ชาวราศีเมษท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วเนาะ คุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดออกจากกันนะจ๊ะ ก็ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะ ชาวราศีเมษว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ในอดีตที่ผ่านมาคุณออกจากความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางท่านไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินหรือความก้าวหน้าในชีวิต บางท่านบางคนไปคุยกับคน คนกับคนไปคุยกับคนความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ แต่เพียงแต่ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยนะความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ยจริงๆมันก็ยังไม่ได้ขาดจากกันโดยแท้จริง เพราะว่าเขาคนนั้นก็ยังมีความคิดถึงแล้วก็อะไรอาวรณ์คุณอยู่ด้วยนะครับ ในใจเขาเองยังรู้สึกว่าอยากกลับมาหาคุณอยู่เลย แต่เพียงว่ารอจังหวะคุณเปิดโอกาสเท่านั้น แต่คุณนะในใจมันไม่อยู่แล้ว มันออกมาสักพักใหญ่แล้ว คุณไม่เอาแล้วจริงๆแต่ช่วงปัจจุบันละเนาะปัจจุบันเนี่ยประมาณวันที่2กันยาเนี่ยวันที่ลงคลิปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันเนี่ยเขาคนนั้นพยายามกลับเข้ามา บางท่านบางคนเจอเขาคนนั้นพยายามติดต่อพยายามมาพบเจอหรืออะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรือสื่อสารทางใดทางหนึ่งแสดงตัวตนเกิดขึ้น ซึ่งคุณไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย การแสดงตัวตนสื่อสารหรือพยายามอะไรก็แล้วแต่คุณจะไม่สนใจเพราะคุณรู้สึกว่าตอนนี้ฉัน มีความสุขแล้วในจุดที่ฉันยืน นะจุดนี้ฉันมีความสุขแล้วฉันไม่อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมฉันไม่อยากเศร้าเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า แล้วคุณก็รู้สึกว่าไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธนะ แต่ว่าไม่อยากยุ่งนะครับนะเพราะคุณค่อนข้างชัดเจนจริงว่าไม่ค่อยอยากยุ่งแล้วคุณก็จะแสดงปฏิกิริยาค่อนข้างชัดเจนว่าไม่อยากไปวุ่นวายหรือกลับไป เสวนาหรือไปข้องเกี่ยวด้วยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ คือคุณเองอ่ะไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดนะแต่เพียงแต่ว่าคุณมีความสุขในจุดที่คุณยืนแล้วบางท่านมีความสุขในจุดที่ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินหรือความก้าวหน้าในชีวิตบางท่านบางคนไปมีความสุขในการที่จะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วฉะนั้นคุณบอกว่าคุณตอนนี้คุณเหมือนคุณพร้อมแล้วอะคุณเจอทางที่มีความสุขแล้วฉะนั้นถ้าอยากกลับไปไหมคือไม่ได้อยากกลับไม่ได้อยากไปยุ่งไม่อยากกลับไปแต่ไม่ได้เกลียดนะฉันไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธเธอแต่เพียงว่าให้กลับไปยุ่งวุ่นวายอะไรเก่าๆเนี่ย มันก็เป็นเหมือนเดิมอะนะคุณรู้ดีว่าถ้ากลับไปคือเจออะไรเป็นยังไงคุณรู้ดีทั้งหมดฉะนั้นคุณก็รู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าตรงนี้ฉัน ดีแล้วอะไม่กลับนะ แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองค่อนข้างเสียดายมากๆแล้วก็รู้สึกเสียใจที่คุณค่อนข้างเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะเขาคิดถึงเรื่องวันคืนเก่าๆที่คุณอะตามง้อตามงอนตามเอาใจใส่นู่นนี่นั่นเขาเนาะนะครับซึ่งตอนนี้มันไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่าจะไปมีคนใหม่ไปแล้วล่ะคุณน่าจะเดินออกไปจากชีวิตเขาแล้วคงจะมีคนใหม่แล้วสิอะไรอย่างเงี้ยเขาเองก็รู้สึกค่อนข้างเฟลแล้วก็เสียใจไปนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่3ถึง9กันยายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่10ถึง16กันยายนนะจ๊ะ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีเมษ บางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะ มาดู3ถึง9กันยายนก่อนเนาะช่วงนี้ชาวเมษเป็นยังไงบ้างจ๊ะ ชาวเมษก็เหมือนเดิมแหละไม่ค่อยอยากยุ่งวุ่นวายอะไรแต่ก็มีความรู้สึกสงสารหรือก็บางท่านบางคนถึงกับมีความเป็นห่วงบ้างนิดๆหน่อยคือเป็นห่วงไม่ได้อยากกลับไปนะก็มีความรู้สึกว่าเขาจะเป็นอะไรไหมแต่ก็ไม่ได้สนใจแบบจริงจังอะไรนะแค่รู้สึกแบบ คือมีความปรารถนาดีด้วยต้องบอกอย่างนั้นนะครับเขาเองช่วงนี้ก็พยายามเศร้าพยายามทำตัวดราม่าพยายามแบบว่าฟาดหัวฟาดหางนะแต่ไม่ใช่สิไม่ใช่พยายามฟาดหัวฟาดหางพยายามแสดงเรื่องอะไรบางอย่างที่ดราม่าเพื่อสื่อสารไปถึงคุณให้คุณเห็นนะเพื่อให้รู้ว่าเขากำลังเศร้าเขากำลังแย่นะแต่คุณทำยังไงคุณเองก็ไม่ได้อยากกลับไปไม่อยากไปมองไม่อยากสนใจเพราะคุณก็มี คือคุณก็ไม่ใช่คนใจร้ายพอเห็นเขาเศร้าหรือเขาว่าออกสื่อว่าแซดนู่นนี่นั่นเนี่ยคุณก็มีความสงสารเขาเกิดขึ้นแทนคุณเลยไม่ค่อยอยากไปใส่ใจหรืออยากไปมองไปโฟกัสเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 กันยายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ10 ถึง 16 กันยายนคุณก็ยังเหมือนเดิมเนาะอยู่ห่างๆโฟกัสแต่เรื่องตัวเองเขาเองก็รู้สึกว่าจะยังไงดีจะอยู่ตรงนี้ดีไหมหรือจะยอมแพ้ดีเพราะว่าคุณเองอ่ะไม่ได้สนใจนิ่งมากๆเลยและช่วงนี้เขาเองอ่ะก็เหมือนว่ากำลังมองสองเส้นทางว่าจะ รอคุณอยู่นี้หรือจะเดินเส้นทางอื่นแล้วดีนะครับเขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าเอายังไงดีเขารอดูทีท่าคุณว่าคุณจะทำยังไงแต่คุณน่ะค่อนข้างชัดเจน ในการแสดงออกทางพฤติกรรมของคุณค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยว่าโอ้ไม่ได้อยากกลับไปไม่ได้อยากไปยุ่งนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีเมษไปแค่นี้เนาะ ชาวราศีเมษท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า